Reloading.
One enemy remaining.
This guy could be B.
Spike down B. Spike down A.
อุ้ย One tap อุ้ยพ่อ
Yes, now.
โอเคอุ้ยเขาไม่มีตัวกันไฟไปแล้ว I gonna flank.
Spike down A.
คนหัวพี่มันใหญ่เหรอวะ
C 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 inside.
Spike planted.
I say headshot.
One enemy remaining.
Pen for long maybe.
Smoke, can you smoke?
Go cross, extra, extra cross. Cross lah. Never mind.
Heaven, heaven, heaven a lot.
One enemy remaining.
Nice one.
เป็นไงคุณหนูเป็นไง เป็นไง
Reloading.
One enemy remaining.
This guy could be B.
Hey, go, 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 go. We got time. 1, 1, 1, 10.
Good job, good round.
Get out of my way.
Oh my god. He's pushing mid already.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
เซลเก่ง เปิด rank โชว์เลยเหรอครับ ทุกคนครับ ทุกคนครับ การเปิด rank โชว์ไม่ได้แปลว่าเราเก่งนะครับ โดดได้เอาใหม่
ผมเปิดหัวให้ด้วย
กูทำอะไรลงไปเนี่ย
เฮ้ยยี่พ่อมึงตกใจหมดเลยสัตว์
กูท
นี่ทำอะไรเนี่ย
จะเข้าไซด์ไหมอะ
เฮ้ย
Spike down A.
ทำไม เฮ้ย เอ้าช็อตกันไปแล้วโอเค
เพราะว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้วะ
สวย พี่เจมส์
เฮ้ยมือสั่น
กูเห็นอะไรเนี่ย กูเห็นอะไรเนี่ย
เศษเงินเรื่อๆให้น้องคอยไปของใจ
หน้าเธอเองผม
โอเค พี่จะรอเมฆไป ถ้าไม่ไปพี่ก็จะไม่ไป เชี่ยอะไรเนี่ย คนอย่างนี้เหรอที่อยากจะขึ้นแรงอะ
ฮุบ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 
คนอย่างนี้เหรอที่จะขึ้นแรงอะ
ทำไมพี่อิงไม่เก็บออฟ
งอ
โอ้ย มันเป็นเหี้ยอะไรกูนั่นหนาวไอ้เหี้ยตกใจหัวใจจะวายนะ แล้วเอ็มมันอยู่ห้องล่างคนเดียววะ
เอ็มแต่คีป
โอ้ ควยเอ้ย
โอ้โห เลดวิปบิมวิป
ซาโบรซา
พี่อิง
ซาโบซาครัช
ก็ไม่เอาเหี้ยเลย คับบี้ตัวหนึ่งไปซ้ายหน้าตัวคอนเทนเนอร์ ระวังคับบี้ สวย
ว้าวซาโบซ่าคัดไง ก็ซาโบซ่าคัดไง I didn't clear your hall.
ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่
I didn't clear hall.
Hall, hall, one hall, one hall.
ฆ่ามัน Just one hall, just one hall.
So one hall.
Go, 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 clear hall.
Two hall, sis.
แล้วกูใจแข่งไง
อุ๊ย
บี
ฮิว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 คาโบซ่า
บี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  โอ้ยพี่อิงเยอะมาก
B in B.
หุยเกือบเกือบ
โอ้โหโทษเศษอีก
ไม่ก็มันเอาไปทำไมอะ
ไม่แต่ ตอนมันถือสไปค์มันก็พอๆกันเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าหน่อยครับ
One enemy
สวยครับ
น้อยแล้วครับ
remaining.
ดูแบ็คไฮครับ ทีทีครับ นอนนะ ขวาโอ้ยแดดฟรี
โดนได้ไงวะไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยตายเฉย
กลับ เฮ้ยกลับเปล่าวะแบบไม่แน่ใจไม่แน่ใจ กลับมาตัวหนึ่ง
มันมีดอก
ไปเป็นมัน
สไปดอมสไปดอมมิดอ
จริงเลยจริง
ตะโกนปลุกขวัญกำลังใจพี่ไม่รู้จักหรอ
จริงเลยจริง
แล้วไม่มีคนเก็บ spike อีกแล้วเนี่ย ผมรู้แล้วว่าเราแรก spike ผมได้ยังไง เอ๊ะ
นิสัยไม่ดีเลย
โอ้ย
แล้วกูต้องเป็นคนรับกรรม
เนี่ยเดี๋ยวลิ้นหม่งให้ตลอด
โอ้โห
แล้วดูลิ้นไปให้ด้วย
อะไรอะ
จะไปก็อะไรแล้วเอาไปเปิดทำไมอ่ะ เข้าก็เข้าดิ
ยุ่งอะไรอ่ะ
โอ้โห เจ็ดกลับมาแล้วทุกคน มีกำลังใจหน่อย
เย่
เย่
เย่เซ็กซี่ บอมมาอยู่ที่ผมอีกแล้ว
อันนี้พี่ไม่ได้โยน
เฮ้ย
ไม่เลยกูน่าจะตายไปซะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย หรือว่าการตายของเรามันช่างยิ่งใหญ่เมฆ Can I help you?
ยิงต้องการด็อกกี้ ต้องการด็อกกี้
I was for you and I gonna dog a shirt.
Enemy spotted A. I'm out of stock.
Oh, I don't have dog.
3 A, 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 guys, go B, go B.
180, 80, so 80. One flank, one flank. One silong.
You heal? You have heal?
Silong.
Did you have heal?
Yeah. Yeah.
Sova low, 80.
I have C long.
Trigger, trigger. Well.
Tell me if they break the wall. Where are you doing?
No.
Last player standing.
Oh, pen. Woo! Oh my god.
แต่ผมอยากเล่นกับพี่หญิง แต่ผมไม่อยากเล่น
ว้าวดูแรงฉันสิ
เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ย อุ้ย สีอะไรอ่ะ แรงใหม่หรอ